JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หลังหัวมุมค่ะ หมู่บ้านสมหวังคันทรีวิวสันกำแพงเฟส 1 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมอยู่ราคาดีที่สุดในโครงการเลยนะคะ บ้านสวยแบบนี้หลุดมือไม่ได้กันจริงๆ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านอยู่นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ลองเข้าชมพื้นที่กันได้นะคะ แปลงนี้ค่ะทำเลเงียบสงบน่าอยู่เหมาะสำหรับทุกครอบครัวค่ะท่านที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็ตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยด้วยนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 51 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องครัวต่อเติมเรียบร้อยค่ะ พร้อมแถมแอร์ 2 เครื่อง เฟอร์นิเจอร์ให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียง หรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นก็ให้หมดเลยนะคะ บ้านหัวมุมบรรยากาศดีไม่พลุกพล่านไม่แออัด มีเพื่อนบ้าน ราคาพิเศษค่ะ 1,650,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ สนใจบ้านสวยแปลงนี้ติดต่อนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดหมายเพิ่มเติม โทรได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อใส่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในเวลานี้ JK โนต้องลาไปก่อน ก่อนจากการกดไลค์กดติดตามให้ JK โนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ